ครับสวัสดีนะครับท่านผู้ชมน้องทุกท่านนะครับวันนี้ก็เจอกับน้องยิบอีกแล้วนะครับวันนี้ก็จะมารีวิวทีมนะครับแบบคร่าวๆนะครับผมนี่คือทีมของลุงยิบนะครับมูลค่าก็จะขึ้นลงนะครับ33 32ประมาณนี้นะครับผมเราไปดูแผนและตำแหน่งนะครับนี่ก็จะเป็นแผนของลุงยิบนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับผม
ปุ้งกุง
ก็จะได้ตำนานนะครับ
ปุ้งกุงเอาลูกโป่งมาช่วยลูกดิ
ก็มีนักเตะนะครับไอคอนนะครับตำนานก็ประมาณนะครับที่นับคร่าวๆก็29คนนะครับ นักเตะไอคอน29คนนะครับนี่ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เลื่อนดูนะครับซีแมนฟิลิปลามนะครับโซเกมเบลคาร์สปูโยนะครับซานติเปอร์ตีเจอราร์ดโอเบปิเลสนะเฟอร์โนเวนดาวิดเตซิเก้โรนัลดินโญ่กาโชนะครับอิโตบายานะครับ จาลุก้าซัมบรอตต้านะครับผมฟาบิโอคันนาวาโรนะครับแอชลีย์โคนะครับอังเดปีโลนะครับเดนิสเบอร์แคมนะครับผมคริสเตียนวิเอรี่นะครับ แล้วก็จะมีแกรี่เนวิลนะครับผม จิมมี่คาร์เดเกอร์นะครับฟรองเดอะบัวนะครับผม เป๊ปกวาดิโอล่านะครับกุนซือแมนซิตี้นะครับเจเนโรกัตตูโซนะครับ แล้วก็ดีโก้นะครับผม แล้วก็ เจเจโอโคชานะครับแล้วก็อิเดโนชินากาตะนะครับไบอันลาวดรูปนะครับเปาเลต้าแล้วก็ร็อบบี้ฟาวเลอร์นะครับผมแล้วก็แถมคริสเตียโนโรนัลโด21 TY นะครับ 33,900 ล้านนะครับผมน่าประมาณนี้นะครับแล้วก็มีนักเตะ21 TY หลักพันล้านก็ 5-6 ตัวนะครับก็ ประมาณนี้นะครับแล้วก็มีตัวบวก8อยู่ด้วยนะครับ1ตัวแต่นี้ก็ขายไปแล้วนะครับผมน่า ก็ขายไปแล้วนะครับนี่ก็คือ เบเนตนะครับผมนี่นะครับเดี๋ยวก็เราค่อยเอาคูปองมารับนะครับผม ที่จริงไม่อยากขายนะครับแต่ก็ขายไปครับเพื่อจะเอาเงินไปสมทบนะครับของเงินที่มีอยู่เพื่อล่าตำนานอีก1ตัวนะครับให้ครบ30ตัวนะครับ นักเตะในตำนานที่ผมจะล่านะครับก็มีนี่นะครับผม ริดมาเน่นนะครับ2ตัวนี้นะครับไม่รู้จะเอาใครดีนะครับแล้วก็เซบาสเตียนเวรอนนะครับนี่ก็ประมาณนี้นะครับที่ผมจะล่ามานะครับนี่ โอเคนะครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับนี่ก็คือ นักเตะนะครับในทีมของลุงยิบนะครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ฝากกดติดตามช่องใน YouTube Channel ของลุงยิบด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ